หนึ่งวันพันเหตุการณ์นะคะของนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสค่ะที่ชื่อว่าแจ็คนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาตั้งใจจะไปเที่ยวเกาะเต่าค่ะแต่ว่าโดนพามุ่งหน้าไปยังดอยเต่าคุณผู้ชมพบคนไทยใจดีเข้ามาช่วยเหลือนึกว่ารอดแล้วเชียวแหมดันกลายเป็นเรื่องอลเวงค่ะเมื่อโดนด่านตำรวจสกัดเอาไว้กลางดึกกว่าจะจบลงได้ลุ้นกันตัวโก่งเลยทีเดียวค่ะก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันค่ะที่ทาง The Critic แล้วก็รวมถึง ThailandLOVER ได้นำเสนอไปนะคะในช่องทางนี้ไปติดตามกันเยอะๆนะคะตอนนี้นะคะคุณแจ็คนะฝรั่งวันนี้เขาโดนคนไทยตั้งชื่อให้ใหม่แล้วค่ะว่าแจ็คดอยเต่า มีนามสกุลพร้อมนะคะซึ่งครั้งนี้ค่ะเป็นการเดินทางมาประเทศไทยครั้งแรกของเขานะคะเกิดเรื่องเลยค่ะอยากจะลงใต้จะไปสุราษฎร์จะไปเกาะเต่าคุณผู้ชมแกก็เช่ารถนะคะพร้อมคนขับเลยแต่ว่าสื่อสารกันยังไงไม่รู้คุณผู้ชมคนขับพาขึ้นเหนือไปซะอย่างนั้นไปดอยเต่าจ้าดอยเต่านี่มันอยู่เชียงใหม่นะคุณผู้ชมกว่าคุณแจ็คจะรู้ตัวว่ามันผิดทางแล้วก็มาถึงลำพูนแล้วค่ะคราวนี้นะคะเลยแวะจอดคุยกันกับคนขับนะคะโอเครู้เรื่องผิดทางจริงๆแต่คนขับก็คงจะเวียนหัวว่าโอ้โหแล้วมันคนละทิศไกลกันขนาดนี้ถอดใจแล้วขับมาตั้งไกลดันขับมาผิดทางเอายังไงล่ะตัดสินใจทิ้งตาแจ็คไว้ตรงนั้นเลยตรงข้างทางเลยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วไม่รู้นะว่าคุณพี่แจ็คเนี่ยเขาไปฟังเรื่องราวของคนไทยใจดีมีน้ำใจมากน้อยมาขนาดไหนนะคะ ก็สุ่มๆเอาคุณผู้ชมพอโดนทิ้งข้างทางนะคุณแจ็คไม่สิ้นหวังสุ่มโบกรถมั่วไปเลยแล้วเมืองไทยก็ไม่สิ้นคนดีจริงๆค่ะคุณผู้ชมเราจะข้ามผ่านคนเดือดร้อนไปไม่ได้รถบรรทุกกระหล่ำผ่านมาพี่เขาก็จะเอาผักไปส่งราชบุรีค่ะคุณแจ็คก็เลยขออาศัยนะติดรถมาด้วยแหมบุญรักษาคุณแจ็คจริงๆนะคะไปยืนเปลี่ยวๆอยู่ข้างทางก็ยังมีคนใจดีช่วยปลอดภัยจากทางเปลี่ยวมาได้นั่งยาวย้อนกลับมาค่ะกลับมาถึงสุพรรณบุรีอุ่นใจขึ้นมาบ้างสองหนุ่มก็แวะทานข้าวกันค่ะอิ่มหนำสำราญแล้วคุณแจ็คแกคงสบายใจอะนะผ่านค่ำคืนอันน่าเวียนหัวมาได้แล้วก็เลยทิ้งความขุ่นมัวค่ะพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ค่ะเอาไว้ที่ร้านข้าวในปั๊มนั่นแหละค่ะโดดขึ้นรถบรรทุกมุ่งหน้าต่อเฉยเลย Let's go no กระเป๋าตังค์และพาสปอร์ตค่ะขณะนั้นเองค่ะพี่ตำรวจที่อยู่อำเภอสองพี่น้องได้รับแจ้งเหตุจากไลน์ของโรงพักค่ะว่ามีคนเก็บกระเป๋าสตางค์พร้อมเงินจำนวนมากแล้วก็พาสปอร์ตได้ที่ปั๊มปตท.ป่าใหญ่ค่ะก็คาดว่าเป็นร้านอาหารที่ทั้งสองคนเนี่ยแวะไปนั่นแหละค่ะพี่ๆตำรวจเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ว่องไวเลยในทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุนะ ภารกิจก็คือหาตัวฝรั่งชื่อนายแจ็คเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ทำการดักสกัดรถบรรทุกขนกระหล่ำคุณผู้ชม ภารกิจของพี่เขานะคะ ส่วนกระเป๋าสตางค์นั้น พลเมืองดีเขาก็เอาไปส่งเอาไว้ที่สภ.เมืองสุพรรณเรียบร้อยนะ ทีนี้ไอ้จังหวะสกัดจับรถบรรทุกกระหล่ำเนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้ว่าใช้ตำรวจกันกี่คนยังไงนะแหมตรงนี้อยากจะลงไปสัมภาษณ์สองหนุ่มจริงๆนะทั้งแจ็คทั้งพี่รถกระหล่ำนะไม่รู้จะตกอกตกใจกันหรือเปล่า แต่เห็นในรูปว่าลงมายืนคุยกันข้างทางนั่นแหละ ส่วนแจ็คนั้น ซึ่งเพิ่งรู้ตัวว่าลืมกระเป๋าสตางค์พอได้รับทราบจากตำรวจค่ะ ก็บอกว่าเอ้ยเขามีของสำคัญหลายอย่างเลย คุณตำรวจกับพี่รถกระหล่ำนะเขาก็คุยกันบอกว่าจะให้พี่รถกระหล่ำย้อนไปส่งได้ไหม แค่นี้เองสองพี่น้องย้อนเข้าไปในอำเภอเมืองนะไปช่วยฝรั่งเขาหน่อย แต่พี่กระหล่ำเขาไม่สะดวกค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าตัวเองก็มีภารกิจเนาะกระหล่ำเนี่ยบรรทุกมามากมายเลยอยู่ท้ายรถ ถ้าไปส่งผิดเวลาเดี๋ยวเมืองราชบุรีเขาจะปั่นป่วนเอาได้ ดีไม่ดีเดี๋ยวเถ้าแก่จะมาปรับเงินผมอีก พี่กระหล่ำก็เลยบอกแหมทำเต็มที่แล้วได้เท่านี้จริงๆ ต้องไปส่งกระหล่ำที่ราชบุรีเนี่ยก่อนตี 2นะ คุณตำรวจครับนี่มันตี 1แล้วยังมายืนคุยกับผมอยู่ข้างทางอำเภอสองพี่น้องอยู่เลย สรุปว่าพี่กระหล่ำก็ตัดสินใจ จากลำพูนมาถึงสุพรรณผมทำได้เท่านี้แหละอะลาก่อน ไปกันดื้อๆอย่างนี้เลย คราวนี้นะระหว่างที่ตำรวจกำลังประสานงานกันเองอยู่นะ คุณแจ็คเริ่มเครียดแล้วค่ะ เพราะว่าอ้าวอยู่ๆพี่กระหล่ำทิ้งไปแล้ว เป็นการถูกทิ้งครั้งที่2ในรอบ1คืนคุณผู้ชม เริ่มใจเสียไงเครียดแล้ว แต่ตำรวจไทยแล้วก็ใจดีนะคะ ประสานกันนะเสร็จสรรพเรียบร้อย พาคุณแจ็คไปส่งที่สภ.เมืองสุพรรณค่ะ คุณแจ็คก็ได้ของกลับคืนมานะ เจอหน้าพลเมืองดีด้วยนะ ที่เขาเก็บกระเป๋าตังค์ให้ ถึงตรงนี้ค่อยยิ้มออกแล้วค่ะ แล้วเขาก็กล่าวขอบคุณเป็นภาษาไทยออกมานะเปิดให้ฟังเสียงพูดนิดนึง
ต้องดูเพราะว่าแม่ไม่รู้ ครับ แม่กลับอุ้ยอะไรรุ่นเยอะ กลับได้เลยไหม
แล้วพวกพี่ๆตำรวจสภ.เมืองสุพรรณค่ะ ก็รับไม้ต่อจากตำรวจสองพี่น้องนะ พาคุณแจ็คไปหาที่พัก เห็นไหมคุณแจ็คคนไทยใจดีเยอะแยะเลย ทั้งตำรวจทั้งประชาชนนะคะ ปิดท้ายกันด้วยภาพนี้ค่ะ ตำรวจเขาเล่าจบไว้แค่นี้นะ เป็นภาพของพี่ตำรวจนะคะ แจ็คบอกว่าตำรวจไทยสุดยอดมาก พี่ตำรวจบอก โอ้โห แค่นี้ก็ดีใจแล้ว อย่างน้อยก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตำรวจไทย โชคดี เที่ยวไทยครั้งแรกก็รุงรังเต็มระบบเต็มคาราเบลกันไปเลยนะ เที่ยวให้สนุกนะคะแจ็ค